สวัสดีค่ะสาวบ้านนา
สวัส สวัสดีค่ะพี่วิ เป็นยังไงเนาะว่าไงเนาะงวดที่แล้วโอ้เสียดายเนาะ
เออเมื่อเมื่อกี้ เออ
อืม
แต่แต่พี่ซื้อซื้อวันเกิดพี่นะสองห้าแต่มันออกสองหก
อืมค่ะ
งวดที่แล้ว
จ้ะเป็นไงมั่งงวดนี้ฝันอะไรไหม
ฝัน
อืม
ฝัน เอ๊ะ แบบได้ไปเที่ยวกับคนที่เรารู้จักแต่เขารุ่นน้องเยอะ
จ้ะ
อายุเขาสิบเก้า
อืม
แล้วก็ได้ไปนั่งกินข้าวกันสองจานคนละจาน
อืม จ้ะ
ก็ก็ตีว่าเป็นสองจาน
อืม
<laughs> ก็ นั่งกินข้าวกับเขาเนาะ
จ้ะ
แล้วก็พศเขาอะสองห้าสี่เก้าก็ตัดตัดห้าสี่เก้าไปตัว
อืม อ๋อ ห้าสี่เก้าจ้ะ
แล้ว อ่าแล้วก็อายุ เขาก็สิบเก้าเนาะ
อืมค่ะ
ห้าสี่เก้ากับหนึ่งเก้าอ่ะ
อืม
แล้วก็ตัดเล่นสี่เก้าตัวหนึ่งเนาะ
จ้ะตัดสองตัวด้วยเด้อจ้ะ
อืมสองตัว
อืม
ห้าอะไรนะสี่เก้ากับ
จ้ะ
กับหนึ่งเก้าก็พอละสองตัว
จ้ะอืม
อือฮึ
ค่ะถ้าทุกครั้งถ้าฝันแบบนี้เนี่ยจะเข้ากับตัวเลขอายุแล้วก็พศใช่ไหมคะ
เออส่วนใหญ่นะส่วนใหญ่พศก็อายุจะมา
อืม จ้ะอันนี้
แต่แต่เมื่อก่อนนะอายุมาบ่อยมากแต่ว่าตอนหลังๆเนี่ยเข้าแต่พศไม่รู้เป็นไรเข้าแต่พศมาหลายงวดแล้วนะ
อืม อื
ที่ฝันถึงอะนะถึงใครอะไรเนี่ยอ่ะ
ม จ้ะ ค่ะ
ต่อกันไปพศมาสามสี่งวดแหละ
อืมจ้ะ
ตอนหลังๆเนี่ยอ่า
อืมสวยนะนี่สี่เก้านี่
อืมเนาะ
จ้ะ
พศเขาอ่ะ
หวย จ้ะใครมีทุนหน่อยก็ตัดเล่นด้วยก็ได้ห้าเก้านี่เนาะ มันเลขสวยก็คือห้าสี่เก้า
อ่า ก็เขียนไปถ้าถ้าถ้าเขียนไปก็ได้ถ้าเขาชอบตัวไหนก็ให้เขาดึงตัวนั้นไป
จ้ะให้ดึงในสามตัวนี่แหละ
ก็ แล้วอยากจะตีตัวนี้ด้วยอ่ะไอ้ที่เรากินข้าวกัน คนละจาน
อ๋อจ้ะ
เป็นเป็นสองเจ็ดดีนะ หรือเจ็ดสองก็ได้ตัวนะ
อืม อ๋อตีกินข้าวด้วยใช่ไหม
กันกัน
จ้ะอ๋อกันไว้
อ่ากันกัน สองเจ็ดก็ได้อ่ะ
อืม จ้ะก็คือได้ไปกินข้าวกับเขาแล้วก็กินคนละจานก็ฝันว่ากินข้าวนี่ก็ดีเนาะ
อ่าจ้ะ
พูดถึงว่าเป็นฝันดีนะ
อ่าฮะ อ่ามันก็กินข้าวนี่มันก็สิตีสี่เก้าเก้าสี่ได้นะ
จ้ะอ๋อแต่ตี
เนาะ เอ้ย
แต่ กินก็เก้าใช่ไหมตีไปอย่างนั้น
อ่าอ่าแล้วแล้วผู้หญิงกิน <laughs> ไม่รู้สิ
อื ม
<laughs> ตีมั่ว
อ๋อตีไปตามพศเขา
อ่าพศเขา มันก็ตรงพศเขาอยู่แล้ว
อ๋อ จ้ะค่ะ อืมก็ถือว่าใครตีหวยแม่นก็ตีช่วยหน่อยเด้อเพราะสาวบ้านนาไม่เก่งหรอกถ้าได้ตัวเลขอะเออพอยังว่าใช่เนาะ
อืมอืม พี่เองก็ตีได้เป็นบางบางช็อตที่เราฝันแต่บางช็อตเราตีไม่ได้เราก็เปิดไอ้ทำนายฝันดู
อืม
แต่ทำนายฝันที่เปิดดูนี่ส่วนใหญ่จะจะตรงนะ
อ๋อ จ้ะค่ะก็ถือว่าฝันได้ไม่ไม่ได้เป็นตัวแต่ได้เป็นความฝันที่เราตีเอาใช่ไหมทุกๆงวดเนี่ย
ใช่ใช่ค่ะส่วนใหญ่นะ
ค่ะ อืมจ้ะ
แต่ส่วนใหญ่จะฝันถึงคนนู้นคนนี้ก็จะอายุกับพศเขาจะฝันถึงแล้วก็เห็นเลขแค่นั้น
อืม จ้ะค่ะ
เห็นเลขก็เข้าเป็นบางงวดอีก
จ้ะก็คือความฝันเนาะมีเข้ามีหลุด
อ่า
ค่ะ
ของงวดก็เข้าอะไรประมาณเนี้ยลูกลูก
จ้ะแบ่ง แบ่งปัน จ้ะ
อ่า
ค่ะก็ชอบตัวเลขเหมือนกันความฝันเอ่อพี่วีแบ่งปันเป็นแนวทางความฝันถ้าใครตีแม่นก็ตีให้ฟังด้วยเนาะ
เดี๋ยว ก็ อ่าฮะ ค่ะ
แต่เคยฝันมันจะมาอย่างนี้พศเกิดกับอายุถ้าฝันเห็นเขาเนาะ
ก็ ก็ให้ เอฟ ซี ช่วยตีก็แล้วกัน
จ้ะค่ะแนวทาง
ก็ให้เป็นแนวทางนะคะเพราะว่าให้เป็นแนวทางเพื่อเสี่ยงโชคเท่านั้นนะคะ
จ้ะ จ้ะ
ก็ก็ขอให้ เอฟ ซี จงร่ำรวยเงินทองกันทุกคนนะคะ
จ้ะ ค่ะ
โชคดีกันทุกคนแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้สาวบ้านนากันเยอะๆนะคะ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะพี่วิเช่นกันโค้งสุดท้ายยังไงถ้าฝันก็ทักมานะจ๊ะ
จ้า
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะพี่วิ
สวัสดีค่ะ
ค่ะเดี๋ยวสามนาจะทวนตัวเลขของพี่วิให้ฟังเด้อค่ะ เอฟ ซี จ๋าฟังความฝันเพิ่นให้จบเพิ่นเว้าความฝันแล้วเพิ่นตีเอาน้ำอ่าอายุนั่นล่ะค่ะเพราะว่าถ้าเพิ่นฝันเห็นผู้ใดจะออกอายุไม่งั้นก็พศเนาะจ้ะแล้วก็ตีเลขเอาจังซี่แหมค่ะลองพิจารณาเบิ่งเด้อค่ะห้าสี่เก้านี่เพิ่นตีเอาค่ะอายุคือหนึ่งเก้าค่ะตัวกันคือสองเจ็ดฝันว่ากินข้าวเนาะค่ะสองจานเพิ่นก็เลยตีสองเจ็ดค่ะพี่น้องคะกะตามนี้แต่งวดว่างหันเพิ่นก็ฝันคือกันค่ะเพิ่นเว้าสู่ฟังแต่หลุดอันนี้สถิติงวดเก่าเด้อค่ะนี่อันนี้งวดใหม่ก็ลองพิจารณาเบิ่งค่ะเพิ่นก็อยากเอามาอ่าแบ่งปันเป็นแนวทางเนาะความฝันค่ะมีเข้ามีหลุดค่ะคันมักก็จัดได้แต่ว่าสี่เก้าเก้าสี่นี่สาบานามักนำเพิ่นอยู่เด้จ้ะหนึ่งเก้าไปออกเพื่อนบ้านแล้วเสียดายหลายค่ะเมื่อคืนนี้เอาพี่น้องค่ะพิจารณาเบิ่งสำหรับตัวเลขความฝันแม่นๆของพี่วิเนาะเพิ่นก็นำมาฝากพี่ตอนน้องสำหรับผู้มักเลขความฝันเด้ออ่าหยิบยกไปพิจารณาหลายๆอาจารย์หลายๆเซียนเบิ่งหรือว่าอ่าผู้ใดฝันแม่นๆแม่นๆแล้วก็ตีแม่นๆลองตีความฝันของเพิ่นเบิ่งทุกครั้งแต่เพิ่นฝันจังซี่จะออกอายุเพราะนั้นก็พศค่ะเอามักก็ฝากกดไลค์กดแชร์นำเด้อพี่น้องค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กริ๊งๆเปิดค่าการมองเห็นจ้าผู้ใดมีแนวทางดีๆก็สามารถมิ่นใต้คลิปนะคะมาบอกมาฝากมาตอนหรือทักทายสาบนามาได้โดยตรงจ้ะตาม ไอ ดี ไลน์เนาะค่ะแนวทางนี้ขอมีหลุดเด้อ เอฟ ซี จ้าคอมเมนต์ใดบ่ดีก็บ่ต้องคอมเมนต์ก็ได้ค่ะหลายเสียหลายจานมันก็อยากนำมาแบ่งปันเนาะสำหรับคนชมรมคนรักตัวเลขพี่น้องค่ะคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้เฮงๆรวยๆปังๆสู่กูสู่คนเงินไหลกองทองไหลเข้าคลิปนี้ไปแล้วจ้ะสวัสดีจ้า
วาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคารัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปปติ อิจิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปะเมวะสมิจจตุสัพเพ ปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยถามณิโชติระโส ยถา วิวัจจันตุสัพพะโรโค วินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีอายุโกภวะอภิวาทนาสิเลสนิจังวุฒาปจายโนจัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภาลังสัพพพุทธา นุภาเวนัสสัพพธัมมานุภาเวนัสสัพพสังฆา นุเวนะพุทธรัตนังธัมมรัตนังสังฆรัตนัง